ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News นะคะ เจอกันมีข่าวมาอัปเดตในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องเยียวยา เรื่องข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เอามาฝากกันเป็นประจำคลิปนี้มาเฮกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ยินดีกับผู้ปกครองนะคะ ใครที่ลูกนะอายุยังไม่ถึงหกขวบนะคะ คุณมีโอกาสนะคะที่จะได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเลยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าคุณจะมีสิทธิ์นี้หรือไม่นะคะ เพจเราชนะนะคะ แจ้งเงื่อนไขการรับเงินทั้งสองโครงการก็คือจะมีเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด และเงินสงเคราะห์เด็กนะคะ กรมบัญชีกลางเอาใจใส่และพร้อมดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างทั่วถึง นอกจากนี้สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ ก็ได้เผยแพร่ภาพราชกิจจานุเบกษานะคะ ในการเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตร แปดร้อย บาท มีผลบังคับใช้แล้ว ณตอนนี้นะคะ โดยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าว่าเงินนะคะสองก้อนนี้คืออะไรถึงมารวมกันเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ซึ่งมันแยกกันดังนี้นะคะ ใครที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นะคะ จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตร แปดร้อย บาทอยู่แล้ว แต่ถ้าใครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ แล้วเลือกจ่ายเงินสมทบเดือนละ สามร้อย บาท คุณจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตร สองร้อย บาทนะคะ ไม่ได้ แปดร้อย บาทเหมือนเขานะ สองร้อย บาทค่ะโดยทั้งนี้จะได้รับเงินจนกว่าบุตรจะมีอายุครบ หก ปีบริบูรณ์ และสามารถเบิกเงินสงเคราะห์บุตรสูงสุดได้ไม่เกิน สาม คนนะคะ สามารถติดต่อรับเงินได้เลยตั้งแต่เดือนแรกที่บุตรเกิดมาก็คือไปติดต่อที่ประกันสังคมนะคะ สำหรับเงินอุดหนุนเด็ก หกร้อย บาทนะคะ เงินอุดหนุนเด็กนี่คืออะไร เงินอุดหนุนเด็ก หกร้อย บาทนะคะ จะเป็นเงินที่ให้กับประชาชนทั่วไปค่ะที่ลูกอยู่ในครอบครัวรายได้น้อย เมื่อเด็กเกิดมาก็สามารถไปลงทะเบียนได้เลย ณ เทศบาลอบต.นะคะ สำนักงานเขตในพื้นที่ต่างๆ โดยบุตรจะอยู่กับพ่อแม่หรือไม่ก็ได้ จะอยู่กับปู่กับย่าก็ได้ ก็สามารถรับเงินอุดหนุนเด็กได้ แต่จะต้องไปลงทะเบียนในพื้นที่ที่บุตรอยู่จริงกับผู้ปกครอง เช่นพ่อแม่อยู่เชียงใหม่ แต่บุตรอยู่กับย่าที่ลำปาง ก็ต้องไปลงทะเบียนในพื้นที่จังหวัดลำปาง จะต้องลงทะเบียนในพื้นที่ที่บุตรอยู่จริงนะคะเมื่อลงทะเบียนเสร็จหน่วยงานที่ได้รับเรื่องนะคะ ก็จะส่งเรื่องไปที่พัฒนาสังคมจังหวัด จากนั้นก็จะตรวจสอบข้อมูลว่าท่านที่ลงทะเบียนนั้นได้เข้าเกณฑ์จริงๆหรือไม่ โดยใช้เวลา สามถึงหก เดือนในการตรวจสอบ หากได้รับการอนุมัติแล้วจะได้รับเงินย้อนหลังตั้งแต่เดือนที่ลงทะเบียนเลยนะคะ อ้าวนี่แหละคือที่มาของการรับเงินสองเด้งนะคะ หากใครเป็นผู้ประกันตนอยู่แล้วนะคะ คุณได้รับสิทธิ์ แปดร้อย บาทอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นม สี่สิบ ได้ สองร้อย ทีนี้คุณน่ะก็ถ้าคุณรายได้น้อยนะคะ สามารถไปสมัครนะคะที่สำนักงานเขตหรืออบตที่ลูกคุณอยู่นะคะไปสมัครนะคะ ถ้าสิทธิ์คุณผ่านคุณก็จะได้รับ หกร้อย บาท กลายเป็นว่า หนึ่ง เดือนเนี่ยได้สูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเลยนะคะ ค่ะหากใครนะคะมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวข่าวประชารัฐนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะจาก ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกอินไซด์ ดอท คอม ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมา แต่ถ้าใครนะคะสนใจ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ทีมีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะ ท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ